อยากจะรู้แค่ว่าพระเนี่ยสอนให้เขารวยได้ไหม
อืม
หรือศาสนาเรามีไหมครับคำสอนที่ว่าทำยังไงแล้วรวย
อ๋อ
ครับ
มันจะทำตามไหมล่ะพระพุทธเจ้าสอนทานศีลภาวนานั่นน่ะ ถ้ามึงอยากรวยมึงก็ไปทำงานหาเงินน่ะเนาะ ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ฮะมึงรู้ไหมทำไมคนเกิดมาไม่เท่ากันล่ะ ฮะ ทำไมมึงต้องอยากรวยล่ะบางทีคนเกิดมารวยแล้วทำไมใช่จริงไหม มึงมึงเชื่อไหมมึงเชื่อเรื่องกรรมไหมล่ะมึงไม่เชื่อเรื่องกรรมแล้วมึงจะอยากรวยอย่างเดียวมึงจะรวยไหมล่ะมึงอยากรวยอ่ะ ฮะ อ่า พระพุทธเจ้าก็สอนให้ขยันหมั่นเพียรไม่ใช่เหรอให้รู้จักสร้างเหตุไม่ใช่เหรอ ฮะแต่ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันจะรวยไหมล่ะตรงนั้นล่ะจริงไหมใครก็ตามสอนเนี่ย สอนให้มึงรวยเนี่ยเหมือนกับมีผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งกูไปกูไปกรุงเทพมา แล้วไปเจอกันก็ไปนั่งคุยกัน เออเขาก็ขอเวลาหลวงตาว่าวันนี้จะไป ปาฐกถาเพื่อจะปลดหนี้ ให้คน จริงไหมเขาจะไปพูดเพื่อปลดหนี้ให้คนว่างั้น เออ กูก็เลยบอกว่าทำไมมึงไม่เอาเงินไปให้เขาใช้หนี้ล่ะมึงไปพูดเราจะปลดหนี้ได้เหรอ มันไม่สมเหตุสมผลจริงไหม เออแค่ไปพูดมึงจะปลดหนี้ได้เหรอ ฮะ ฮะ มันเป็นเป็นไปไม่ได้หรอกจริงไหมถ้ามึงเอาเงินไปเขาใช้หนี้น่ะมันอาจจะปลดได้ นี่ก็พูดตรงๆอย่างเงี้ย จริงไหมและไอ้คนที่ไปพูดมันก็ยังเป็นหนี้อยู่นะ จริงไหม แล้วมันจะไปพูดให้ปลดหนี้นั่นก็คืออินฟลูเอนเซอร์ แค่ไปพูดแบบสัมมนาคนเป็นสี่ร้อยห้าร้อยไปพูดให้เขาปลดหนี้ไง มึงจำไหมดีนะกูไม่เป็นบอสบอสอะไรนั่นน่ะ ฮะลงทุนน่ะฮะ จริงไหม แล้วมึงรวยจริงไหมล่ะ จริงไหม มันเป็นมันเป็นเหตุเป็นผลมันเป็นธรรมชาติรู้ไหม เป็นกรรมไงใครอยากรวยอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะรวยนะ ทุกคนก็อยากรวยหมดจริงไหมแต่ไม่ใช่ว่าจะรวยกันทุกคนนะ จริงไหมล่ะไม่ใช่คำพูดว่าขอให้มึงรวยมันจะรวยอย่างนั้นไม่ใช่นะ ฮะจริงไหมล่ะ อ่า อ่า เห็นเขารวยก็อยากรวยเหมือนเขาเหรอ อย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ มันมึงอยากรวยก็ อ่าถ้าถ้ากูสอนว่ามึงต้องทำงานนะไม่ต้องอยากรวยอย่างเงี้ยมึงก็จะหาว่าศาสนาสอนให้มันรวยไม่ได้อย่างนี้เลยเหรอ จริงไหม อ่าเพราะฉะนั้นศาสนานี่ก็สอนให้รวยคือทานเห็นไหม อ่าเห็นไหมพระพุทธเจ้าเขาว่าบัณฑิตเห็นไหมคนโง่คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวจนแต่บัณฑิตชนกลัวจนจึงให้ทาน นี่เห็นไหม พระพุทธเจ้าสอนอย่างเงี้ย แล้วเราก็เชื่อตามไงเพราะเราไม่อยากรวยไม่รู้จะว่ายังไงกูจะไปสอนให้มึงรวยได้ยังไง กูไม่อยากรวยไง จริงไหมเพราะกูก็เห็นแล้วพวกมีเงินมันก็ทุกข์อยู่ดีจริงไหม เออ คนรวยก็ทุกข์แบบคนรวยแหละคนจนก็ทุกข์แบบคนจนนะเราเห็นทุกข์ไง ศาสนามันสอนอย่างเงี้ยมันก็เป็นจริงด้วยนะ จริงไหมล่ะ เออ ถ้าสอนกันอยากรวยมันก็ต้องไปเรียนอะไรนะบริหารธุรกิจ <laughs> จริงไหม แต่เรียนจบมากูก็เห็นเป็นลูกจ้างเขาอยู่ก็มีนะ จริงไหมไม่เห็นว่ามันรวย